สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มรวม 100,000 เพชรเพื่อตามล่าคุกกี้กันนะครับ ก็คือในอัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการอัพเจ้าตัวระบบดาวอันใหม่ที่ต่อจาก 5 ดาวมา ซึ่งผมเนี่ยเพิ่งสุ่มณตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยเพิ่งสุ่มฟินองเซียไปประมาณ 50,000 แต่ตัวอื่นๆเนี่ยผมยังขาดเยอะมากแบบเอแคร์พายฟักทองบาบาบาอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ อยากได้ลูกรักด้วยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มกัน เราได้พิมพ์ตัด ที่ได้มาจากทีมงานเนี่ย610 เดี๋ยวคลิปนี้เราจะสุ่มที่ประมาณ 340 พิมพ์ตัดก่อน ก็ตกเป็นเพชรเนี่ยก็จะประมาณ 102,000 นะครับ ก็ประมาณ100,000ก่อน เบาๆก่อนนะครับ ก็เกินครึ่งอะครับ เท่าที่มีมา let's go นะครับผม เดี๋ยวเราจะเร็วนิดนึงก็คือถ้าผมแบบไม่เห็นที่มันได้ epic ผมจะข้ามเลยนะครับ แบบไม่เกี้ยข้ามเลยนะครับ ปึ๊บ เอ้ย epic โอ้โห อยากได้พวกแบบ meta แบบเอแคทับทีมไวเบอรี่อะไรพวกนั้นนะครับ ขอเป็นตัว meta เพราะว่าเจ้าตัวหินใหม่อ่ะ เอ้ย มันไม่มีให้แลกเว้ย ฉะนั้นต้องสุ่มเอานะครับ คือเราอาจจะเห็นแบบบางคนฟินองเซียแบบ 10 ดาวไปแล้วก็คือ 5 ดาวอันใหม่ใช่ไหมอันนั้นคือมันมีตู้มันก็เลยโอกาสเจอแบบเยอะกว่าตัวอื่นหน่อย แต่พวกตัวอื่นนี่แหละหนักใจมากว่า เอ้ย เราจะหาจากไหน ผมก็เลยต้องทุ่มนะครับ ผมกะว่าจะไม่ดองนะครับ ก็คือพิมพ์ตัด อุ้ยพายฟักทองสวยนะครับ ก็คงกะว่าจะใช้พิมพ์ตัดน่าจะแบบหมดเลยไม่ก็เกือบหมดในอัปเดตรอบนี้เลยนะครับ โอ้โห ยังไม่มาเว้ย มา อุ้ย บาวชูก้า สวย บาวชูก้าได้ใช้ใน arena นะครับ ผมอยากได้แบบแวมไพร์อะไรเงี้ยนะครับ จะได้เอาแวมไพร์ไว้ตีบอสมังกร <laughs> โฟกาโต้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อุ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บนะครับ สวย อุ้ย พ่อมดข้ามไปเลยนะครับ โอ้โห rare แต่จริงๆได้ rare common เยอะๆก็ดีเว้ย เพราะว่าถ้าเราทำถึงแบบ 5 ดาวอันใหม่แล้วอะไม่ถึงไม่ต้องอัพก็ได้นะ ได้หินถึงอะเราก็จะได้ mileage ตามปกติแล้วนะครับ ช่วงแรกๆ mileage เราก็จะขาดหน่อยนะครับ โอ้โห mileage ขึ้นน้อยมาก อุ้ย เฮ้ย หิน dark 3ก้อนสวยนะครับ แต่พวกแบบ ตัวสูงกว่า epic อะผมแบบไม่ค่อยคาดหวังเลยนะ มันยากมากเลยนะครับ โอ้โห กล้าหาญนะครับ แต่พวกตัว common rare อะไรเงี้ย ถ้าเราได้แบบ 5 ดาวใหม่แล้วอะเอ้ย เราได้ซ้ำเราได้ mileage แล้วเราจะได้แบบ ไอตัวขึ้นดาวลุงด้วยนะ ผมก็อยากให้ตัวพวกเนี้ย 5 ดาวเต็มเร็วๆ ฉะนั้นผมเลยต้องสุ่มเยอะๆนะครับ <laughs> เฮ้ย พาเฟ่สวยนะครับ พาเฟ่ได้ใช้ใน arena เอแคร์ผมอยากได้เอแคร์มากเลยอ่ะ อุ้ย ไวเบอรี่กับตัวฟินองเซียนะครับ เอแคร์คือมันใช้ทุกโหมดอ่ะ เอแคร์ ยังไม่มาเว้ย เอแคร์ ออกยากออก อุ้ย ได้หินโฮลี่เบอรี่นะครับ เอแคไม่โผล่มาหน่อยเลยลูก <laughs> ทางบ้านให้อภัยแล้วโผล่มาได้อู้ไม่มาจริงอ่ะ อุ้ย โอ้เป็นเจ้าป่านะครับ let's go ลุย คือคลิปนี้มันจะจบที่มันจะเหลือพิมพ์ตัดประมาณ270นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา1ใน3แล้ว เฮ้ยผมอยากได้ A แคจริงๆนะเนี่ย โอ้โห ลาเต้ ลาเต้ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวถ้าอนาคตมันมี candy เนี่ย น่าจะโหดเหมือนแบบเอสเปรสโซ่หรือแวมไพร์อะไรประมาณนั้น แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เราเน้นเอาตอนนี้ก่อน แวมไพร์ เอ้ย ปุยฝ้ายดีนะครับ โห ปุยฝ้ายตอนนี้คือผม1ดาวใหม่แล้ว แต่ขึ้น2ดาวใช้30นะครับ อุ้ย ตัว rare กับ common น่าจะไม่ตันง่ายๆนะครับ ได้หิน pure มาอีก3นะครับ ผมเอ้ย นี่ไงเนี่ย คุณเห็นบีทรูทไหม บีทรูทอ่ะ ตันแล้วนะครับ ตัน5ดาวใหม่แล้วใช่ไหม200นะ แล้วก็จะได้หิน เอ้ย ไม่ใช่ ได้ตัวแบบแท่งๆแก้วอ่ะ เรียกว่าอะไรนะ ผมลืมชื่อมันอ่ะ ขอดูชื่อมันหน่อย ชื่อมันชื่อ เนี่ยครับ ชิ้นส่วนจิตวิญญาณ เราก็จะได้ชิ้นส่วนจิตวิญญาณมา ซึ่งมันใช้เยอะมากเลยนะ ชิ้นส่วนจิตวิญญาณ เนี่ย สมมติผมจับอะโวคาโต้ก็ใช้ตั้ง360นะครับ แค่แบบขึ้น1ดาว ฉะนั้น ยังไงก็ต้องใช้นะครับ โก้ ต่อ โอ้ย เพสตี้นะครับ ขยันมา เอ้ย นี่ บีทรูทมาซ้ำรัวๆนะครับ เฮ้ย แต่ก็ตันเร็วเดี๋ยวผมก็ไม่คิดว่าแบบตัว common ผมจะตันเร็ว หรือเขาบีทรูทมันออกบ่อยวะ มาร์แลนด์ บีทรูทอีกแล้ว เฮ้ย บีทรูทมันจะมาเลยนักหนา เฮ้ย อุ้ย ได้ราชินี แต่ราชินีผม4ดาวก็จะได้เป็นหินปกติ อ่ะ ต่อครับ อุ้ย ต่อ โห แต่ตัว rare ก็ โห เกรด rare ตันยากมากเลยนะ common เนี่ยเพิ่งมีบีทรูทเองว่ะ เฮ้ย เอสเปรสโซ่สวยนะครับ เอสเปรสโซ่เราจะได้ใช้ไว้ เพราะว่า candy มันมานะ แจมแจมแจม โอ้ เพียวปลอม ไม่เพียวแท้ โอ้ เพียวปลอมผม150แล้วนะ ไกลละ ไกลแล้วนะครับ อุ้ย อุ้ย <laughs> ราชินี double อุ้ย ราชินีผมก็ใกล้ขึ้น5ดาวนั้น อีก2ตัว อุ้ย เยอะอยู่นะ 2ตัวกว่าๆด้วยแหละนะครับ โอ้แต่ดวงดีมากเลยนะ คลิปนี้คือประมาณ100,000เพชรได้ Legendary 2 ก็คือราชินี2ตัวเลยนะครับ ไม่เป็นนางฟ้าวะนะครับ ถ้าเป็นนางฟ้าเนี่ยผมขึ้น1ดาวแล้วนะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ออกก็ยังดีกว่าไม่ออก ประมาณนี้แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราคงมี part ต่อๆไปแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะมีที่กี่ตอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ